สวัสดีครับพบกับผมมาแล้วนะครับกับอาจารย์เชนชัดเจนกับดวงชะตาในวันนี้นะครับดวงชะตาในวันนี้จะเป็นยังไงเรามาดูกันครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ
ดวงชะตาผู้ที่เกิดวันจันทร์เป็นยังไงเรามาดูกันครับตอนนี้นะคุณมีงานมีช่องทางให้คุณเลือกมากมายนะครับหลากหลายนะเข้ามานะให้คุณตัดสินใจเลือกนะครับในช่องทางนี้มันจะเป็นช่องทางในการค้าหรือช่องทางที่คุณจะไปทำงานได้ทั้งในต่างจังหวัดทั้งในที่ทำงานใกล้ๆคุณหรือทั้งในหรือการกลับไปทำงานแถวบ้านคุณนะครับหรือจะกลับไปอยู่บ้านก็ได้นะงานอันนี้ให้คุณกับคุณนะครับที่คุณตัดสินใจเพราะไงตอนนี้คุณพร้อมลุยพร้อมที่จะผจญภัยพร้อมที่จะไปลุยเลยนะครับอันนี้ให้งานเกี่ยวกับการนักสำรวจนะเป็นนักสำรวจงานที่จะต้องไปใช้ทำงานกับต่างถิ่นต่างแดนหรืองานที่เกี่ยวกับงานค้นคว้าวิจัยนะครับให้คุณกับคุณนะไม่ต้องกลัวครับได้เงินแน่นอนครับคุณวันจันทร์ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ
วันอังคารเป็นยังไงเรามาดูกันครับช่วงนี้ต้องเหนียวเหนียวนิดนึงนะครับตอนนี้นิดนึงนะครับมีปัญหาการเงินนะครับแต่ไม่เป็นไรครับเพราะอย่างไรตอนนี้คุณก็ยังมี คนที่เขาศรัทธาในฝีมือคุณศรัทธาในตัวคุณศรัทธาในไอเดียคุณศรัทธาในความเป็นคุณนะครับแต่ตอนนี้ให้คุณ save ตัวตัวเองหน่อยเดี๋ยวก็มีรายได้เข้ามาแล้วนะครับไม่ต้องกังวลนะครับคุณอังคารตอนนี้ค่อนข้างที่จะลำบากน่าดูนะครับโอเค
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ
ดวงชะตาผู้ที่เกิดวันเป็นยังไงเรามาดูกันครับตอนนี้ทำอะไรเนี่ยให้ระวังของเสียหายหรือเอกสารงานเสียหายแบบอยู่ดีๆก็พังอยู่ดีก็เสียหายอาจจะถือเอกสารอยู่แล้วอยู่ดีก็เปียกน้ำเสียหายนะครับมีโอกาสที่งานของคุณจะเสียหายนะมีโอกาสที่ทรัพย์สินของคุณอยู่ดีๆจะพังมีมีเกณฑ์ที่จะได้เสียเงินถ้าส่วนเรื่องความรักช่วงนี้นะความรักช่วงนี้ดีครับความสัมพันธ์ช่วงนี้ดีมีการผูกมิตรมีการกระหนุงกระหนิงมีการได้เขาเรียกว่าตกลงคบกันหรือตกลงความสัมพันธ์กันเกิดขึ้นนะครับยังไงช่วงนี้ความรักของคุณราบรื่นสวยงามดีมากแต่เรื่องการงานเรื่องสิ่งของก็ระวังเรื่องการเสียเงินหน่อยครับคุณพุทธครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ
ดวงชะตาผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนเป็นยังไงเรามาดูกันครับตอนนี้มันมีงานให้คุณตัดสินใจมีงานให้คุณออกไอเดียมีงานให้คุณต้องเป็นคนที่ฟันธงกับอะไรสักอย่างหนึ่งว่าฉันต้องเอาอันนี้ฉันต้องเอานั้นฉันต้องทำแบบนั้นให้ได้แล้วเขาส่งคุณเนี่ยหรือตัวคุณเองได้มีการไปเจรจาธุรกิจด้วยการเจรจาธุรกิจกันนี้อาจจะเป็นธุรกิจที่แบบอาจจะไปสมัครงานก็ได้หรืออาจจะไปเจรจาโปรเจกต์งานเพื่อให้ได้กลับมากับบริษัทนะครับหรือว่ากับธุรกิจของคุณนะครับไม่ต้องห่วงครับในงานในการเจรจาครั้งนี้นะหรือคุณไปสมัครงานครั้งนี้นะครับเป็นที่ยอมรับนะเป็นคนชื่นชอบนะครับเป็นคนมีคนเห็นด้วยกับคุณนะถ้าคุณสมัครงานก็มีเกณฑ์ที่จะรับเข้าทำงานนะครับแล้วถ้าคุณไปเจรจางานงานอันนี้มีโอกาสสำเร็จสูงมากครับเชิญคุณกิตครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ
ดวงชะตาที่เกิดวันพฤหัสเป็นยังไงเรามาดูกันครับภาระหน้าที่เยอะเยอะมากภาระหน้าที่ช่วงนี้แต่ภาระหน้าที่เนี่ยส่วนใหญ่งานแต่งนะงานฟรีงานช่วยเหลือหรือทำเกินหน้าที่ที่ตัวเองต้องทำรู้สึกว่าจิตใจช่วงนี้ของคุณนี่แบบเหนื่อยล้าเหนื่อยล้ามากๆเหนื่อยแบบไม่อยากทำอะไรแล้วเหนื่อยแบบพอเถอะพักผ่อนอยากจะพักผ่อนแต่ก็พักไม่ได้นะครับภาระหน้าที่เยอะแต่ยังไงคุณไม่ต้องกลัว เพราะว่าคนที่เอามาให้คุณช่วยเหลือล่ะครับเขามองว่าคุณเป็นคนเก่งเขามองว่าคุณมีความสามารถแต่ถึงตอนนี้คุณทำงานฟรีหรือคุณทำเกินหน้าที่แต่ในอนาคตจะเป็นผลดีต่อคุณแน่นอนครับขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ
ดวงชะตาคนที่เกิดวันศุกร์เป็นยังไงมาดูกันครับมืดแปดด้านคิดอะไรไม่ออกมืดแปดด้านเลยไม่รู้จะทำยังไงช่วงนี้อยู่ในสภาวะกดดันอยู่ในสภาวะที่ไม่สามารถจะขยับขยายอะไรได้อยู่ในสภาวะที่คุณตัดสินใจอะไรไม่ได้เลยเหมือนถูกบังคับให้ต้องอยู่ตรงนี้ถูกบังคับให้ต้องทำตรงนี้ถูกบังคับให้เป็นอย่างนี้ถูกควบคุมความคิดถูกควบคุมพฤติกรรมให้คุณอดทนอดกลั้นไปก่อนตอนนี้นะครับให้คุณอดทนไปนิดนึงอย่างมีสติสัมปชัญญะด้วยนะเดี๋ยวคุณอารมณ์ร้อนเดี๋ยวคุณเศร้าสร้อยเกินไปนะครับให้ตั้งสติดีๆนะครับก็คิดซะว่าตอนนี้ถือว่าเป็นช่วงที่คุณพักผ่อนถึงแม้เขาจะดองคุณถึงแม้เขาจะลงโทษคุณหรือถึงแม้เขาจะกักบริเวณคุณถึงแม้เขาจะปฏิเสธความคิดของคุณก็ให้คุณคิดว่าตอนนี้อยู่ในช่วงที่คุณพักผ่อนแล้วกันแล้วคุณค่อยๆหาคำตอบไปกับตัวเองไปเรื่อยๆว่าเราจะแค่แก้ไขปัญหานี้ยังไงค่อยๆคิดในเชิงแก้ไขอย่าไปหมกมุ่นกับมันครับเดี๋ยวจะป่วยเอา คุณสุขครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ
ดวงชะตาคนที่เกิดวันเสาร์เป็นยังไงเราไปดูกันครับเนื้อหอมเนื้อหอมเนื้อหอมนะครับวันนี้ถ้าคุณตัดสินใจอะไรนะหรือถ้าคุณยังเป็นโสดอยู่หรือคุณยังมีคู่อยู่แล้วก็มีคนมาแอลแอลคุณมีคนมาหลีคุณนะครับมีคนมาแซวคุณจีบคุณอืมแต่คุณเอาไหมคุณก็ไม่เอาหรอกแต่คุณก็รู้สึกดีนะเหมือนบริหารเสน่ห์ตอนนี้ตอนนี้คุณกำลังมองธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งอยากจะลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่งหรืออยากจะรับของอะไรมาขายสักอย่างหนึ่งเนี่ยตอนนี้ให้คุณค่อยๆคิดศึกษาก่อนนะครับให้มั่นใจก่อนแล้วค่อยลงทุนนะระวังนะครับระวังระวังจะเสียเงินให้คุณตั้งจิตอธิษฐานขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือแล้วกันนะครับว่าขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานขอให้ประสบความสำเร็จกับสิ่งที่คุณกำลังคิดแล้วกันแล้วชีวิตจะดีขึ้นครับคุณสาวครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ
ดวงชะตาคนที่เกิดวันอาทิตย์เป็นยังไงเราไปดูกันครับมีภาระผูกพันนะมีภาระหลายๆอย่างที่ไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้ภาระในเรื่องนี้จะเป็นเรื่องครอบครัวเป็นเรื่องการเงินเป็นเรื่องสิ้นเดือนใกล้สิ้นเดือนแล้วนะครับหนี้ทวงหนี้ได้เวลาที่คุณจะต้องชำระหนี้แล้วนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรคุณมีเงินก้อนอยู่แล้วคุณมีทรัพย์สินมีสมบัติมีเงินเดือนมีรายได้เข้ามาเป็นเงินก้อนยังไงก็ได้ใช้หนี้แน่นอนแต่ตอนนี้นะครับสำหรับคนที่ได้ไปทำงานต่างจังหวัดนะต่างถิ่นต่างแดนนะครับให้คุณกับคุณนะตอนนี้นะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆพร้อมที่จะลุยงานอะไรใหม่ๆพร้อมที่จะลุยงานโปรเจกต์ใหม่ๆแล้วนะครับทุกอย่างดีหมดเลยนะครับก็สู้ๆแล้วกันนะครับอิจฉาอิจฉานะครับ